จงมาเวียนว่ายตายเกิดซ้ำและวนกับชีวิตที่ได้และคิดเอาไว้ในนิวรณ์
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ อยู่กับผม MANYBLACK จาก The Zax Team ครับผมกับคลิปที่จะมารวบรวมเสียงพากย์ตัวละครในเกม และคลิปนี้เป็นคลิปที่ 11 แล้วครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูคลิปรวบรวมเสียงพากย์ตัวละครในเกมนะครับ ก็สามารถย้อนไปดูใน playlist ได้นะครับ ก็จะมีทั้งแบบเสียงตัวละครที่เป็น Survivor แล้วก็เสียงฝั่งตัวละครฝั่งผีนะครับผมและคลิปนี้นะครับก็มาถึงคิวของตัวละครผีสุดโหด หรือว่าตัวคนคุกนั่นเองครับ ที่ให้เสียงพากย์โดยพี่ Bayriffer นะครับผมใครที่รอตัวละครนี้และอยากฟังเสียงพากย์ตัวละครนี้มาดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งจะเริ่มกันที่เสียงแรกครับ เสียงผีคนคุกโจมตี Survivor ครับ เสียงต่อไปนะครับ จะเป็นเสียงตัวละครคนคุกโดน Survivor โจมตีครับ เสียงต่อไปนะครับ จะเป็นเสียงตัวละครคนคุกกดเกราะป้องกันตัวครับ
Bring it on! Come and get me! Ready to die! I'll drag you to hell!
เสียงต่อไปนะครับ จะเป็นเสียงตัวละครคนคุกวากครับผม
I will get my revenge. Now I'm coming to get you.
เสียงต่อไปนะครับจะเป็นเสียงตัวละครคนคุกถูกโจมตีจนตายครับ และเสียงสุดท้ายครับเป็นเสียงบทพูดตัวละครคนคุกที่เราจะได้ยินในเกมครับผม
Can't hide from me. You won't survive. It's dangerous inside. It's danger. Danger close. I'm out for blood. Come out and play. Let's die. Hell's await. I'll end you now.
และนี่คือเสียงพากย์ตัวละครในเกมตัวคนคุกที่ผมรวมมาให้ในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับถ้าเกิดว่าชอบเสียงไหนอะไรยังไงสามารถแท็กเวลาแท็กวินาทีแล้วก็คอมเมนต์คุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ส่วนคลิปหน้าๆเนี่ยอยากฟังเสียงตัวละครตัวไหนก็คอมเมนต์บอกกัน request กันได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ MANYBLACK จาก The Zax Team ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
จงมาเวียนว่ายตายเกิดซ้ำและวนกับชีวิตที่ได้ลิขิตเอาไว้ในนิวรณ์พวกมันไม่หยุดตามหลอกลอนทุกแห่งหน สะสมความอาฆาตฆ่าจนกว่าจะพอใจ ให้มันเกิดตายวนเวียนซ้ำและวนไม่วางเว้นวิงวอนให้ตายยังไงก็ต้องอยู่ ในเกมที่เราไม่อาจหนีกฎแห่งกรรมเกิดตายวนเวียนซ้ำๆนี่แหละ Home Sweet Home Survive